ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราประสบปัญหาต่างๆมากมาย เช่น เรื่องทุจริต ความเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรม ทำให้ประเทศของเราเดินหน้าไม่ได้สักที จึงจำเป็นต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้ประเทศมีความสงบสุข สังคมมีความยุติธรรม ไม่มีความเหลื่อมล้ำ และประชาชนมีความกินดีอยู่ดี ซึ่งจะต้องปฏิรูปในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านกระบวนการยุติธรรม ต้องมีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปตำรวจในเรื่องหน้าที่และอำนาจ และการแต่งตั้งโยกย้ายให้เป็นธรรม ปรับปรุงกระบวนการสอบสวนคดีอาญา ให้มีการถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวน กับพนักงานอัยการ การสอบสวนต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งหน่วยงาน เพื่อเป็นทางเลือกในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง ด้านการศึกษา ต้องพัฒนาเด็กเล็กก่อนเข้ารับการศึกษา ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับ พัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครู และดำเนินการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือการศึกษาภายใน1 ปี ด้านการเมือง มีกลไกให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันของประชาชน และพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบนโยบายที่ประกาศ หากนโยบายนั้นทำให้ประเทศเสียหาย ด้านการบริหารราชการ นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ปรับปรุงและพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพ มีมาตรการคุ้มครองป้องกันบุคลากรภาครัฐ จากการใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรมของผู้บังคับบัญชา ด้านกฎหมาย พัฒนากฎหมายไทยให้สอดคล้องกับหลักสากล ปฏิรูประบบการเรียนการสอนวิชากฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงมากขึ้น ด้านเศรษฐกิจ เสริมสร้างความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ปรับปรุงระบบภาษีอากรให้มีความเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำ สร้างกลไกเพื่อส่งเสริมสหกรณ์และผู้ประกอบการแต่ละขนาด ส่งเสริมการประกอบวิสาหกิจเพื่อสังคม และวิสาหกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณสุข ปรับปรุงหลักประกันสุขภาพ และจัดให้มีระบบการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว และปฏิรูปด้านอื่นๆ เช่น กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม จัดการทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพ โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้ต้องปฏิรูปในทุกๆด้านทันที มีการรายงานผลเป็นระยะ และเมื่อครบ 5 ปี ต้องมีผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรม